ถ้าจะพูดถึงปัญหาผิวที่ถือว่าเป็นปัญหาที่สร้างความหนักใจให้กับใครหลายๆคนมากเลยทีเดียวนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของปัญหาริ้วรอยบนใบหน้าหรือผิวหน้าไม่ตึงกระชับนั่นเองนะคะ ซึ่งสาเหตุของการทำให้ผิวหน้าเกิดริ้วรอยก็เกิดได้ในหลายสาเหตุมากๆ สาเหตุหลักสำคัญก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการที่คอลลาเจนใต้ชั้นผิวลดลงตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของการที่ผิวต้องพบเจอกับแสงแดดหรือว่ามลภาวะทุกวัน รวมถึงความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอและการทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ ก็ส่งผลทำให้ผิวเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะคะ หรือว่าเกิดในเรื่องของการที่ผิวหน้าไม่ตึงกระชับด้วยนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะชนขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งในกลุ่มของ S Mone Skincare ค่ะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ S Mone Collagen Booster Treatment Cream นะคะ ซึ่งตัวนี้มีความแตกต่างจากครีมคอลลาเจนในท้องตลาดทั่วๆไปที่ว่าปกติเนี่ยครีมทั่วไปที่ใส่คอลลาเจนนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เหมือนช่วยให้เรามีความรู้สึกว่าผิวหน้าตึงกระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแค่การฉาบนะคะ ไม่ได้ลงลึกไปถึงการดูแลผิวในชั้นลึกๆจริงๆ แต่ว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ S Mone Collagen Booster Treatment Cream เราใช้ในส่วนของนวัตกรรมไทลาเจนจากประเทศสเปนค่ะ เป็นการรวบรวม 3 พลังสำหรับคอลลาเจน ทั้งตัวที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวตัวที่ช่วยในเรื่องของการจัดเรียง โครงสร้างของชั้นผิว รวมถึงตัวที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องและยับยั้งการสลายตัวของคอลลาเจนในชั้นผิวด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของ GP4G จากประเทศฝรั่งเศสค่ะ เป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเล ซึ่งตัวแพลงก์ตอนทะเลเนี่ยปกติมันจะมีช่วงจำศีลค่ะ ซึ่งมันจะสะสมในเรื่องของพลังงานเนี่ยกักเก็บเอาไว้ใช้ เราดึงในส่วนของพลังงาน GP4G นะคะ ออกมาใช้ในเรื่องของการชาร์จพลังงานให้ผิวค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวด้วย นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของเมทิซิลจากประเทศฝรั่งเศส เป็นนวัตกรรมนะคะ หรือว่าเป็นเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ที่นำกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อผิวเนี่ยมาเรียงต่อกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากส่วนใบและต้นนะคะ เปลือกของต้นวิทาเซล มีในส่วนของโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของดีเฟนซิลซึ่งเป็นสารสกัดจากพืช 3 ชนิดค่ะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ ลดอาการแพ้และก็ผื่นคัน นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของนีโอพลาเซนต้านะคะ จากประเทศอังกฤษ เป็นตัวที่มีคุณสมบัติคล้ายๆรกแกะนะคะ มีคุณสมบัติในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ สารสกัดทุกตัวที่อยู่ในส่วนผสมของ S Mone Collagen Booster Treatment Cream เนี่ย ก็จะมีคุณสมบัติหลักค่ะที่เข้าไปเน้นในเรื่องของการช่วยลดเลือนริ้วรอย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่มีส่วนสำคัญค่ะที่ช่วยทำให้ริ้วรอยลดเลือนลงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้ามีความตึงกระชับมากขึ้นด้วยนั่นเอง ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ยังใช้ในส่วนของเทคโนโลยี Elastosome ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่ถ้าพูดกันง่ายๆก็เหมือนตัวแคปซูลที่หุ้มสารสำคัญต่างๆใน Collagen Booster Treatment Cream เนี่ยนะคะ ให้สามารถดำดิ่งลงสู่ผิวชั้นลึกนะคะ ได้ดีมากกว่าเทคโนโลยีไลโปโซมที่ใช้ในสกินแคร์ทั่วๆไปนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ S Mone Collagen Booster Treatment Cream เนี่ย นอกจากจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการขจัดสิ่งอุดตันตามรูขุมขน ลดความมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส ทำให้จุดด่างดำแลดูลดลงนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ โดยการทาให้ทั่วใบหน้าถึงลำคอ แล้วก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวสามารถลดเลือนริ้วรอยได้แบบชัดเจนมากๆ เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าถามว่าช่วงอายุนะคะ ชนแนะนำสำหรับ คนที่เป็นนักศึกษานะคะ จนถึงวัยทำงานนะคะ หรือว่าวัยผู้สูงอายุที่แบบเริ่มมีริ้วรอยมากๆ ก็สามารถใช้ได้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แนะนำในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ S Mone Skincare เลยค่ะ